ก็คงไม่ไหวแล้วครับมันไม่อยากอธิบายตรงนั้นนะครับแล้วแล้วยังไงใครจะตีหัวคุณ
ใครจะเป็นคนตี คนไหนคะ
คุณพ่อ อ๋อครับนี่คุณพ่อเหรอครับ
อ๋อคุณพ่อ
แล้วโทษนะครับเอ่อคุณพี่ชื่ออะไรครับ น้ำผึ้งนามสกุลโทษนะครับ
น้ำผึ้งแล้วคุณพ่อล่ะคะ นุ่มอำพันธ์ค่ะ
นุ่มอำพันธ์โทษครับคุณพ่อครับชื่ออะไรครับ คุณพ่อมานพก็คงเป็นนุ่มอำพันธ์นะครับ
พ่อมานพ ค่ะ
คุณพ่อมานพนุ่มอำพันธ์แล้วก็คุณ
น้ำผึ้งนุ่มอำพันธ์
น้ำผึ้งนึกว่าสมฤดี
อ่า
<laughs> โอ้ครับจะใช้กระจกนี้นะครับตีหัว คุณพ่อเป็นคนตี โอ้คุณพ่อ
ทำไมถึงจะต้องตีกันด้วยล่ะคะ
ฮะ เป็นกิจวัตร
โอ้เป็นกิจวัตรโอ้โห
<laughs> เป็นกิจวัตรต้องเอา
สงสัยว่าเราจะต้องมาอยู่แถวนี้ไม่ได้ละเดี๋ยวจะโดนตี
ไม่ไม่ได้แล้วเมื่อกี้ก็มากำลังซ้อมโมงไอ้มะพร้าวอยู่
มงมะพร้าว ทีนี้จะเอากระจกตีหัว
อือหือมันไม่เกิดอันตรายขึ้นเหรอครับ
เพราะว่าซ้อมทุกวันไงก็จะไม่เกิดอันตราย
ไม่เกิด อ๋อนี่ฝึกฝนฝึกฝนมาแล้วอย่างดีหรือไงฮะอย่างนี้ท่านผู้ชมทางบ้านครับมีเหมือนกันถ้าผิดพลาดนะครับ
โอ้โหแบบนี้
แต่อย่างนั้นการที่ไม่ผิดพลาดก็เพราะพวกเราเนี่ย ฝึกซ้อมมาตลอดใช่ไหมครับ
แบบนี้ก็จะต้องห้ามไม่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านลอกเลียนแบบเป็นอันเด็ดขาดเพราะว่าขนาดว่าคนที่ได้รับการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีนี่ก็ยังพลาด
โอ้โห ครับ ก็ยังมีสิทธิ์ผิดพลาดได้นะครับ
ใช่
ที่ทำนี่ไม่มี ใช้อะไรช่วยเอ่อ
ไม่ได้มีอุปกรณ์ใดๆป้องกันเลย
ไม่มีทุกอย่างทำจากใจอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โหแต่
โอ้โหเอาอย่างนี้เราเริ่มกันเลยดีกว่า
อืมแต่คุณคุณพ่อครับเอ่อ กล้าตีหัวลูกเหรอครับไม่สงสารเหรอครับ
นี่ลูกสาวนะ
หัวแข็งจนแบบต้องใช้ตีอย่างนี้ตีเลยเหรอครับเนี่ย
โอ้โห แบบนี้
น้อง
ห้ามไปลอกเลียนแบบนะ
เหรอ
พี่ตีจะไปตีลูกที่บ้านหรือเปล่า
ไม่ไม่ยังไม่มีโถ
เอาเหรอ
อย่างนี้อย่างนี้น้องยุ้ยพร้อมหรือยังจะพร้อมให้
พร้อมแล้วค่ะ
อืมแล้วท่านผู้ชมล่ะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญชมอ่า การแสดง
เสี่ยงตาย
ชุดนี้เลยครับผม
และแล้ว วินาทีที่เสี่ยงตายที่ระทึกถึงขนาดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
พิธีกรของเราทั้งสองคนไม่กล้านั่งใกล้ๆ
จริงๆจะ ตีลูกสาวเลยเหรอครับเนี่ย
ต้องขยับออกมานั่งห่างๆ
โอ้เรานั่งนี้คงไม่
เพราะ
โอ้แล้ว
ดีนะ
อาจจะโดนลูกหลงของเศษกระจก
นี่ก็นั่งนั่งในตีเลยโอ้
โอ้อย่างนี้ไม่ดี
ที่แตกกระจาย
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต
ต้องอย่าไปทางนู้นแล้วนะครับ
มาโดนก็เป็นได้
ไม่ไหวนะครับ
เรียกว่า
ท่านผู้ชมครับ
ปลอดภัยไว้ก่อนยังไงอย่างนั้น
ดูเองนะครับผมไปก่อนแล้วครับ
หนังศีรษะที่บางและอ่อนนิ่ม กับแผ่นกระจกที่แข็งและคมเมื่อแตกเป็นเสี่ยง น้ำผึ้งนั่งนิ่ง ให้พ่อตัวเองฟาดแผ่นกระจกลงมาที่ศีรษะตัวเองอย่างไม่ยั้งมือ แผ่นกระจกแตกกระจาย หัวน้ำผึ้งไม่เป็นไรแต่ดั้งจมูกของเธอถูกคมของเศษกระจกเฉือนหลุดไป เลือดสีแดงฉานไหลรินมาตามดั้งจมูกจนเปรอะเปื้อนไปทั่วทั้งสองข้างริมฝีปาก แต่สีหน้าและแววตาของเธอก็ยังยิ้มสู้
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
เพราะเธอคือหญิงเหล็กที่กล้าเสี่ยงตาย
นี่ของจริงนะครับนี่มี
โอ้โหรอยกระจกบาดอยู่ตรงบริเวณ
ครับอันนี้ของแท้นะครับบาดบาดตรงจมูกเลยนะครับ
จมูก
นี่คือการผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับนี่คือของจริงนะครับเราไม่ได้ทำมีของอะไรที่มา ปลุกเสกอะไรเลยนะครับทุกอย่างมีผิดพลาดได้ทั้งนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันใดทั้งสิ้นนะคะโดยเฉพาะท่านผู้ชมทางบ้านห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันเด็ดขาด
ครับผม เอออย่างนี้น้องน้องยุ้ยครับหากระดาษอะไรมาปิดตรงนี้ได้ไหมครับหามาสักนิดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวกระดาษมาปิด
ท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับตรงนี้คือ ขออนุญาตนะครับพี่ครับเองนะครับตรงจมูกนะครับไม่ครับเองตรงตรงนี้นะครับโอ้โห
เพราะว่าเลือดเลือดเลือดออก
กดไว้ก่อนนะครับ
กดไว้ก่อนค่ะ
อันนี้คือ ทำให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ทราบว่าการกระทำสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่อันตรายนะครับเรามาให้ท่านผู้ชมดูเพื่อให้ดูเป็นวิจารณญาณนะครับว่าการกระทำอย่างนี้ ต้องไม่ใช่การโชว์อย่างเดียวครับโชว์ด้วยของจริง
ค่ะ แล้วก็นี่ขนาดว่าได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้วก็ฝึกฝนทุกวันยังมีการผิดพลาดเกิดขึ้น
มาอย่างดีแล้วนะครับการผิดพลาดยังเกิดขึ้นนะครับ ตรงมืออะไรก็มีนะครับ
โอ้โห แล้วอย่างนี้ก็ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะลอกเลียนแบบเพราะว่าอันตรายมากๆโดยเฉพาะโชว์เสี่ยงตายอย่างนี้
ครับผม ครับ
ไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง
ขนาดพวกเราดูยังมีความรู้สึกว่า <laughs> หวาดเสียวเลยนะครับ
ค่ะเพราะนี่คือการแสดงเสี่ยงตาย
เสี่ยงตายครับ โอ้โห ปลาตัวเล็กก็มีนะ
ค่ะและตอนนี้เราสองคนอยู่ที่วัดอุบลบรรณารามนะคะหรือว่าที่รู้จักกันทั่วไปว่าวัดบุคโลนั่นเองที่หน้าบริเวณวัดที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาได้จัดเป็นเขตอภัยทานนะคะมีฝูงปลาจำนวนใหญ่น้อยเยอะแยะมากมายนอกจากมีจะมีฝูงปลาแล้วก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกด้วย
ใช่แล้วครับท่านผู้ชมครับเจอหน้าพวกเราทั้งสองคนที่ตรงไหนนะครับ ที่ตรงนั้นก็ต้องมีเรื่องราวประเภทเสี่ยงตายเสี่ยงตายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับมีเรื่องเสี่ยงตายประเภทอะไรนั้นนะครับ ตามพวกเรามาครับ ไปยังหนูยุ้ย
โอ้ยว่าอย่างบ่ฮู้เรื่อง
เออนาไปเถอะไป
ไปไปก็ไป ไปไปไป
จานนี้ดีกว่า
ว้าว ว้าว เอ้ยอย่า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 
เดี๋ยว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  คุณอาจารย์ตีหัวทำไมครับเนี่ย
ภูมิใจค่ะ
บอกว่าครับ ภูมิใจเรื่องอะไรครับเนี่ย
แฟนไม่มา พี่ขอโทษนะคะโอ้ยเลือดทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้นี่มันจาน โอ
ใช่ครับ
้
นี่จานครับ
พี่สูตรไหนมาพี่ชาติ
เอออู้ไม่ไม่หรอกครับ ท่านผู้ชมครับนี่จานแท้ๆเลยนะครับ เขาตีไปได้ยังไงครับเนี่ยไม่เจ็บหรอครับเนี่ย
ใจ พี่
มันสะใจดี
จะตีต่อไหมเนี่ย อุ้ย
จะตีต่อเลยครับ งั้นงั้นงั้น ให้ให้คุณเป็นคนตีเลยนะครับผมจะเป็นคนยืนอยู่ข้างๆนะครับจะดู
ให้กำลังใจแล้วกัน
ครับครับโอเคครับ โอ้โหกล้ายังไงเนี่ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย
โอ้โหพี่ขอขอโทษนะคะ
เป็นไงบ้างครับเนี่ย โอ้
โอ้เลือดออกเลยอ่ะอุ้ยโอ้โห
เออเป็นยังไงบ้างครับหายกลุ้มใจหรือยังครับเนี่ย
หายกลุ้มใจแล้วค่ะ
อืม ท่านผู้ชมครับนี่คือความสามารถเฉพาะตัวนะครับอย่าลอกเลียนแบบเป็นอันขาดนะครับ
ค่ะโดยเฉพาะน้องๆหนูๆทางบ้านนะคะอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เพราะนี่เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นค่ะ
ครับ ใช่ครับ
เรามาดูน้องศศิชา ใช้จานกระเบื้องที่หัวตัวเองเพื่อแก้เซ็ง เพียงแค่เหตุผลที่แฟนไม่มาตามนัด ก็เลยต้องใช้จานกระเบื้องกระแทกหัวตัวเองเล่นเพื่อแก้เซ็งจนได้เลือด ซึ่งเราทีมงานเสี่ยงตายก็บอกท่านผู้ชม โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังมีความรัก จะได้จดจำเป็นเยี่ยงอย่างเป็นอันขาดมันอันตรายนะจ๊ะ
ค่ะและโดยเฉพาะน้องๆหนูๆทางบ้านนะคะห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันเด็ดขาดเพราะว่านี่เป็นเพียงการแสดงแล้วก็คนที่จะทำอย่างนี้ได้ก็จะต้องได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เพราะนี่คือการแสดงเสี่ยงตายค่ะ
ครับ